20 สัตว์ 3 ภาษา พัฒนาสมองเด็ก คำศัพท์ไทย อังกฤษ จีน เรียนสนุกผ่านภาพน่ารัก ฮัลโหล สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะพาเด็กๆ ไปพบกับสัตว์น่ารักน่ารักทั้ง 20 ตัว ที่สำคัญ เราจะได้เรียนรู้ชื่อสัตว์พวกนี้กันถึง 3 ภาษาเลย คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน พร้อมแล้วใช่ไหม ไปเรียนรู้สัตว์น่ารักกันเลยจ้า
C A T cat.
猫。
แมว
D O G dog.
狗。
สุนัข
R A B B I T rabbit.
兔子。
กระต่าย
E L E P H A N T elephant.
大象。
ช้าง
M O N K E Y monkey.
猴子。
ลิง
T I G E R tiger.
老虎。
เสือ
L I O N lion.
狮子。
สิงโต
B E A R bear.
熊。
หมี
G I R A F F E giraffe.
长颈鹿。
ยีราฟ
Z E B R A zebra.
斑马。
ม้าลาย
C O W cow.
牛。
วัว
P I G pig.
猪。
หมู
S H E E P sheep.
羊。
แกะ
H O R S E horse.
马。
ม้า
C H I C K E N chicken.
鸡。
ไก่
D U C K duck.
鸭子。
เป็ด
F I S H. Fish.
鱼。 ปลา
T U R T L E. Turtle.
乌龟。
เต่า
F R O G. Frog.
青蛙。
กบ
B I R D. Bird.
小鸟。
นก
เก่งมากเลยเด็กๆ วันนี้เราเรียนรู้ชื่อสัตว์ไปถึง 20 ชนิดเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกลับมาเรียนรู้ไปด้วยกันอีกนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คราวหน้าจ้า